ครีมชีสมะยงชิด ว้า หอมมากหอมหอม dry yogurt กับมะยงชิด มาครับ เราจะมาชิมกันให้ดู ชั้นบนก็คือมะยงชิด แล้วก็อันล่างก็จะเป็นโยเกิร์ต แล้วก็กราโนล่า แล้วก็มะยงชิด แล้วก็ dry yogurt แล้วก็ เป็นกราโนล่าข้างล่าง อืม ฟินมาก เย็นเย็น อืม dry yogurt อะ จีมาก ตั้งชื่อเฉยๆนะ เป็นครีมชีสอะแต่ว่า มันคือ dry yogurt แล้วก็กราโนล่า แล้วก็มะยงชิดนั่นเองนะคะรสชาติดีมาก อืม เมนูนี้ได้อะ dry yogurt กราโนล่ามะยงชิด ตัวเนื้อ dry yogurt ก็คือแบบ ฟินอะ ถ้าใครอยากได้กราโนล่าแบบ กรอบๆอะก็แช่ไว้แค่แบบคืนเดียวเราก็กินเลยหรือว่ามันก็ทำแล้วกินเลย แต่ว่าต้องแช่ตู้เย็นแป๊บหนึ่ง เพื่อให้ทุกอย่างมันเสร็จเข้ากันอะไรอย่างเงี้ย อืม เนี่ยทุกคนเห็นตัว dry yogurt ไหม ที่มันติดอยู่กับกราโนล่า คือว่ามันหนึบมากอะเคี้ยวได้เลยอะ อืม แล้วก็เติม มะยงชิดเข้าไป อืม ฟินมาก ทำง่ายทำมีประโยชน์ ดรายโยเกิร์ตที่อุตส่าห์ปั้นมาเหลือแค่นี้อ่ะ อืม ดรายโยเกิร์ตก็ทำมาจากกรีกโยเกิร์ตแล้วก็เอามา กรองแล้วกรองอีกจน แห้งพอที่จะเป็น dry yogurt มันจะหนึบข้น เหนียวมากๆเลยทุกคน แล้วเราก็ใส่ ตัว dry yogurt เข้าไป โอ้แต่ว่าได้น้อยมากเลยอ่ะ ข้นมากหนืดมากเหนียวมาก ยังกับแบบเหมือนครีมชีสอะไร feel นั้นเลย feel แบบ love สุขภาพขั้นสุด นี่ค่ะ เนื้อเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ข้างบนคงต้องเป็นโยเกิร์ตอะเพราะว่าวันนี้ก็คือแบบหน้านั้นก็คือหมดไปแล้วจ้า dry yogurt ที่ฉัน เค้กโยเกิร์ตแล้วก็ มะยงชิด honey จะเป็นกราโนล่ารสพริกคันที่รสน้ำผึ้งนั่นเอง เราจะ add มะยงชิดของนครนายกและ add มะยงชิดของราชบุรี เข้าไปในนี้ ก็จะใส่เป็นพรีคันที่รสน้ำผึ้ง เพราะว่ามันหอมมากเลยอะ เออน้ำผึ้งนี่เอาไว้ top หน้าอีกทีนึง ข้างบนวันนี้ top เป็นโยเกิร์ต รส original แล้วกันนะ เพราะว่ากรีก โยเกิร์ตที่ทำก็คือ โยเกิร์ตนิดเดียวค่ะกลายเป็น dryyogurt ไปเลยค่ะ ก็เลยต้องนิดเดียว Oh my god โอเค แต่ แอบกันต่อค่ะ มะยงชิดที่แบบ จัดเต็ม ศิลปะพร้อมเลยค่ะศิลปะ แต่บางทีหั่นชิ้นบางเกินไปมันก็นะ ก็นะ เครื่องแน่น ถ้าราดน้ำเชื่อมก็คือ feel แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กแต่เราทำไมคะ ไม่เป็นไรค่ะเราไม่ต้องใช้น้ำผึ้งค่ะ เราใช้ความหวานของ honey จาก อะไรคะกราโนล่ารุ่นพรีคันที่นั่นเองค่ะ เราจะใช้กราโนล่าเป็นตัว add ความหวาน และนี่จ้ะ โคตรน่ารักก็บอกเลย โหเกินเบอร์ พัมพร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 ัม เห็นปะ โอ้ ในที่สุดก็เสร็จแล้วครับ แล้วคืนนี้ก็พาน้องไปเข้านอนในตู้เย็นกันค่ะ ให้น้องนอนชั้นนี้ โอเคบาย ครีมชีสมะยงชิดที่เราทำแช่ไว้เมื่อคืนนี้ เป็นครีมชีส มะยงชิดที่แบบว่าเป็น ดี ไอ วาย นะ ไม่ใช่แบบว่าครีมชีสร้อย เพราะว่ามันเป็นโยเกิร์ตแน่ๆนะคะ ผมฉันก็ค่อนข้างหิวซะด้วย อืม ตรงที่เป็น dry yogurt อะ คือ feel ดีมาก เนื้อแน่นหนึบมากเลย ตัวกราโนล่า ตัวกราโนล่ากับตรง ตัว dryyogurt อะ เข้ากันมากแล้วก็เนื้อแน่นหนึบมากเลย เคี้ยวเพลินฟินมากเลย ทำง่ายนะ ลองมาทำกันดูนะ ทำง่ายกินอร่อยแถมยังได้สุขภาพอีก ลองมาทำกันดูนะ กราโนล่าก็สามารถ เลือกรสชาติได้นะคะ หรือถ้าใครไม่ชอบแบบว่า รสชาติอะไรเลยก็ใส่เป็นตัวข้าวโอ๊ตอย่างเดียวก็ได้ แล้วก็ตัวมะยงชิดอะ ถ้าใครชอบความหวานก็ใส่มะยงชิดหวานได้ แต่ถ้าใครไม่ได้ชอบความหวาน ก็ใส่เป็นมะยงชิดที่มันทำหามอะมันกำลังเปรี้ยวนิดหวานหน่อยอะไรเงี้ย อืม dryyogurt ดีมาก dryyogurt ก็คือมันแน่นมาก เนื้อมันหนึบ เคี้ยวเพลินมาก อัดแน่นไปหน่อยตักยากมากเลย คือในนี้ไม่ได้เติมน้ำตาลเลยนะคะ จะเป็นความหวานจากผลไม้ล้วนเลยนะ อันที่เป็นมะยงชิดสุก ก็จะหวานมากหน่อย อันที่เป็นมะยงชิดห่ามๆก็จะ เปรี้ยวนิดหวานหน่อย รสชาติโดยรวมแล้วเข้ากันมาก ไปลองทำกันดูนะคะ ง่ายมากแล้วก็ยังอร่อยด้วย